ครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพรสงค์ ชวนชมพระ ทรัพย์ของข้าพเจ้าได้มาด้วยความบริสุทธิ์ ขอบูชาพระพุทธถวายพระสงฆ์ จิตใจจำนงมั่นคงต่อพระนิพพาน ขอให้พบดวงแก้วขอให้แคล้วหมู่มาร ขอให้พบพระศรีอานในอนาคตการนี้ เทินสาธุ <coughs> ลอตเตอรี่ออกไปงานเมื่อวาน <laughs> เป็นไงล่ะ ถูกกันบ้างไหมล่ะเนี่ยอยากก็นาหวยนะ แม่ ไอเราก็ว่าสองแล้วก็ลึกก็เราเก้าแบบสองสาม พลาดเลยไม่ถูก ไม่เป็นไรฝากไว้ก่อน เดี๋ยววันหน้าเจอกันใหม่งวดหน้านะ ซื้อไม่มากหรอกครับเอาแต่แค่ สองคู่สามคู่ เอาวันนี้ชมพระสีสีก็มั่ง ก็เรียกว่าโรงรักปิดทองดูให้ดีนะสวยๆทองเย็บปลั่งทุกองค์ การลงรักของคนสมัยก่อนเนี่ยโอ้โห ของช่างเขาเนี่ยเขาฝีมือมากนะ สวยงามจริงๆเรียกว่า ระดับเทพเลยก็แล้วกันเนี่ยนะ ลงมาแต่ละองค์เนี่ย น่าชื่นน่าชมก็แล้วกันนะ สวยแบบ ไม่มีที่ตินะเออต้องดูนะครับเนี่ย พรสงฆ์ก็ คงจะเรียบร้อยไปแล้วนะพระครูวิเศษ เนี่ยถวายพระ ไอ้นี่ไปนะครับ รู้ไม่กี่องค์ไม่รู้นะสงสัยจะไปเป็นร้อยแล้วมั้งไง นะ ถวายไปหลายหลายองค์อยู่นะพระครูนะ เจ้าคณะอะไรนู่นนะพระครู นักเทศธรรมาทอง พลสงฆ์มองใครไม่พลาดหรอก ถวายพระให้ท่านไปหลายองค์นะ เนี่ยพระชุดนี้แหละถวายไปผสมไปล่ะนะ สวยบ้างไม่สวยบ้าง หยิบได้ก็ใส่ไปเลยไม่ต้องรอกัน จัดให้จัดให้นะครับเอ้านี่ ปกโพโอ้โหเจ้าพระคุณเอ้ย งามหลายแท้ ชำเลืองแลแฉลมตาเลืองก็แล้วกันเนี่ยนะ ความงดงามนี่ของแต่ละองค์นี่ ไม่ธรรมดานะ แมวลงรักปิดทองนะวันนี้นะ เสนอลงรักปิดทองให้ดู โอ้โหองค์นี้ผักไขไปองค์แล้ว เอ้าดูนี่ คนแต่ก่อนก็ลงรักนี่สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะ พระประธานใหญ่โอ้โหเดือขาวแก่งเดี๋ยวนี้ เอาวันนี้เสนอลงพักปิดทองทุกองค์นะ ไม่ปิดทองห้ามลงสนามนี่ว่ากันเลยจ้ะคุยกันเลย ตามแบบท้องเรื่องเลยต้องลงลงปิดทองทุกองค์ วันนี้ สนามพรสงฆ์เสนอลงรักปิดทอง นี่เรียกเป็นสนามมวยสนามบอลไปเลยนะเนี่ยนะ แกงนะข้างหลังมีอะไรไหมเดี๋ยวดูดิ อ้าวนี่ข้างหลังนี่ นี่ขัวโต หรือสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี วัดระฆังโคสิตารามเอานี่ไปแล้วหนึ่งองค์เรารักปิดทองนะ มาแล้วมาแล้วนี่แชมป์มาแล้วนี่นะ สวยจริงๆองค์นี้ นะ เอาเถอะนะ นี่เอานี่ ว่าแชมป์แล้วยังมีซุปเปอร์แชมป์อีกนะ ลงรักปิดทองทุกองค์นะบอกกันนะ ไม่ลงรักปิดทองห้ามลงสนามดูทองกันแล้วกันนะ ทองเก่าเก่านะ ซุปเปอร์เก่าเลยก็แล้วกัน หายาก ร้อยกว่าปีแล้วอะนะครับ บรรยายไปมากๆก็เดี๋ยวพวกจะหมั่นไส้เอา เอานี่พิมพ์อะไรเอ่ยพิมพ์นี้เอานี่ นี่นี่เจดีย์ใหญ่โอ้โห งาน งานการอลังการงานสร้างกันแล้วกันนะ เดี๋ยวก็สวยระดับเทพทุกองค์แหละว่ากันไปนะ นี่เอาไป เจดีย์ใหญ่มาแล้วมาแล้ว อ่าไม่ลงรักปิดทองห้ามมาคุยโอ้โหแก่งเป็นหินเร็วนี้นะ หินอ่อนเลยนะจะเป็นมีจะมีที่ไม่ได้ลงรักอยู่องค์หนึ่งองค์นั้นนะ ผมตั้งไว้สิบล้านนะใครขอซื้อผมสามหมื่นผมให้ เอ๊ะใครก็จองมานะ โอ้ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่ง ท่านเซฟไว้ในไลน์นะ รู้สึกว่าท่านจะชอบเดี๋ยวผมต้องเก็บให้ท่านแล้ว ยังไม่กลับเลย พี่ใจบุญนะนะ รู้สึกว่าจะเซฟไว้นะองค์นั้นนะสามหมื่นเนี่ยจะขายเปล่าไม่รู้เลย แต่ถ้าพี่เขาเอาก็ต้องให้ เฮ้ยต้องคัดไว้ให้เขาดิอยู่ตรงไหนไม่รู้เนี่ย เขาดึงไว้ในเซฟแต่องค์เมื่อวานนะที่เนื้อเขียวแบบองค์เนี้ยนะ เออเก็บไปแล้วนะ เออ หนาวสามองศาเนี่ยเออเอา นี่เสนอลงรักปิดทองทุกองค์นะบอกก่อนนะ ทำไมลงรักปิดทองห้ามลงสนามวันนี้นี่บอกซะก่อน <laughs> สบายใจเออเอา นี่แต่ละองค์นะโอ้โหดูทองเขาก็แล้วกันนะ แหมวันนี้เล่นพระสนุก เราต้องมีอารมณ์คึกคืนมั่ง อ่าหวยกินไปก็โดนคึกคืนนะ ถ้าถูกมาลำบากใจ คนนู้นก็ขอคนนี้ก็ขอ มาตอนหนึ่งห้านะแม่ออกเลขภรรยาผมแหมถูกมาสิบเจ็ดใบ พวกมาหาทั้งวันเลยไอเราก็ซื้อนะ ภรรยาผมเสียชีวิตอายุห้าสิบเอ็ดปี ไอเราก็ซื้อมาตั้งแต่เขาเสียมาเนี่ยนะโอ้โหหมดเงินไปหลายหมื่นงวดละห้าใบสิบใบสิบห้าใบเบ็ดเสร็จแล้วถูกสิบเจ็ดใบที่ขาดทุน แหมพวกยังมาขอกินอยู่เลยบอกไม่ได้โอ้ขาดทุนวะ อ้าวได้ทุนนะเปลี่ยนแล้วที่ซื้ออายุวันตาย ซื้อสองเก้า ซื้อทุกไอเนี่ยทุกงวดเนี่ยออกก็ออกไม่ออกก็ไม่เป็นไร ตามไปเกือบปีอ่ะ ถึงจะออกหนึ่งห้าเนี่ยถูกไปสิบเจ็ดใบงวดนี้จะถูกกี่ใบก็ไม่รู้ นะ สองเก้านะซื้อสองเก้าตลอด แม้มันออกสองสามโอ้ยลูกน้องเฮ้ ที่ไหนได้กวาดเรียบ เรียบร้อยกลับบ้านโรงเรียนจีน อ้าว โรงรักปิดทอง แต่สองตัวไม่ได้ซื้อข้างล่าง ใต้ดินไม่ซื้อ ไม่เล่นหวยใต้ดิน เล่นแต่รัฐบาลอย่างเดียว นะอ้าวดูไปเรื่อยๆนะครับลงรักปิดทองประจำประคุณเอ้ย ทำไมปิดทองวันนี้ห้ามลงสนามเด็ดขาดแหมแต่ละองค์นี่ นี่ประวัติพี่เขาชอบอยู่นะเด้อ สององค์นะเดี๋ยวจะดูนะเดี๋ยวจะเก็บไปฝากนะสรรพคุณเอ้ย พี่ชายแสนดี เราก็ถูกทักไปทายถามว่าเอาเหลือจะเก็บไว้ให้ สงสัยจะเอาเอาเก็บไว้ให้นะ สามหมื่นนะองค์นั้นน่ะองค์เดียวนั่นน่ะ นะ เอาไม่เอาไม่ว่าหรอกให้ดูก่อนดูกันไปก่อน นี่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 เอานี่แปลกนี่เอาลงรักสีเขียวนี่เอามีใครไปองค์หนึ่งนะสององค์นะอยู่ทางขอนแก่นนู้นน่ะเออเนี่ย เอาเลยนะนี่รักเขียวนี่ก็คือรักน้ำยา นี่นะให้รู้กันนะ รักน้ำยานะจะบอกให้ <laughs> เออรักน้ำหมึกน้ำยาเนี่ยเอา แหมวันนี้เยอะเหลือเกินพระลงรักปิดทอง เอานะครับขอบพระคุณ ผู้ใหญ่ใจดีอ้าวนี่นี่นี่ รักแบบนี้แบบน้ำหมากเลยมั้ยเราเนี่ยเก๋าปักเลยเนี่ยพิมพ์องค์ลุงพุทธเลยเอา เก๋าจริงๆไม่หวงใครทั้งนั้นเนี่ยได้ทุกคน ศูนย์เขาบอกแบบพี่ท่องไว้เหลือเกินศูนย์แปดหกศูนย์หนึ่งแปดสามเจ็ดสองหกศูนย์หนึ่งแปด อ้าวจำไว้ดีนะจำไว้ดีศูนย์หนึ่งแปด ศูนย์แปดหกศูนย์แปดหกนะ สามเจ็ดสองหกนะศูนย์หนึ่งแปดศูนย์แปดหกศูนย์ สามเจ็ดสองหกนะ อืมจำให้ดีนะ เดี๋ยวจะว่าผมท่องไวอีก โอ้พี่พรสงฆ์ท่องไวจังเลยจำไม่ได้ว่างั้น ศูนย์แปดหก โทรมาทางไลน์กันแล้วกันนะทางไลน์ ไอ้ทางสแตมเนี่ยมันค่อยจะคุยแล้วเจอคอลเซ็นเตอร์แล้ว มันหาเราไปเอาอะไรวะ นู่นน่ะมีญาติคุณเป็นเสียเออป่วยอยู่โรงพยาบาลนู้นโรงพยาบาลนี้ต้องเอินเงินไปช่วยเขามาเป็นไปได้ ทั้งๆที่เราไม่รู้เรื่องอะไรกับมันเลย เราก็เลยวางสาย วันนี้ลงพระลงรักปิดทองเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงพระศรี นะครับอ่าลงรักปิดทองทุกองค์นะบอกกันนะนี่นี่รักดิ อ่าเนี่ยรักชาติแดงสีซีดไปแล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เออเนี่ย ทั้งทั้งที่เป็นสีแดงนะก็เป็นสีเลือดหมูไปแล้วซีดไปแล้ว แหมแต่ละองค์นี่สวยจริงๆพระ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ พรสงฆ์เนี่ย มีให้ทุกรูปแบบ นะ จัดให้ชมกันเอานะ เรียกว่าเก่าเก่าสะดุ้งจิตสะดุ้งใจเลยก็แล้วกันนะ โอ้ลงรักปิดทองมีหลายองค์ครับ เอามาอีกแล้วเนี่ยเอานะ นี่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 เป็นไงแล้ว นะ เออเฮอ เก่ามากๆแบบสวยสะกิดตาสะกิดใจเลยก็แล้วกันนะ เอาชมมาเรื่อยๆนะครับวันนี้ให้ชมกันเต็มคาราเบลแล้วภาพปิดทอง โรงรักปิดทองนะ หลายรูปแบบนะไม่แม่แม่แม่เขาตื่นอะไรก็วิ่งกันหน้าดูเลยเนี่ยฮะ วิ่งกันสะบัดเสบียงเลยนะไอ้ตัวไม่เอานี่สวยจังเลยนะแก่งขาว หนึกนุ่ม เอานี่โอ้โห องค์นี้นะ เกศสะบัดด้วยวะเนี่ยนะดูเกศตัวนะดูนะนะพิมพ์เขานะ เอาดูก่อน อ่าไม่เหมือนใครแล้วไม่มีใครเหมือนนะจะบอกให้ ดูของพรส่งเนี่ยมันต้องกลัว เชื่อขนมกินได้เลยก็แล้วกันนะพระแต่ละองค์ งดงาม ไม่เชียร์นะเชียร์เฉพาะปิดทองอย่างเดียววันนี้ไม่พูดอะไรทั้งนั้น เรื่องอะไรเกิดขึ้นได้หมดแก้ไขได้ทั้งหมดทุกเรื่องนะ อยู่ที่ใจอ่ะใจคิดยังไงก็ได้อย่างนั้นใจดีก็คิดดีใจไม่ดีก็คิดไม่ดี นะ เอาว่าไปตามเรื่องตามราว เสนอให้ชมกันเต็มคาราเบลเลยวันนี้ลงรักปิดทองทุกองค์นะ ถามอะไรผมมากไม่รู้ละถามมากผมก็ตอบไม่ได้ เพราะว่าผมไม่เก่งนะขอแค่รู้ นะส่วนมากจะดูชอบอ่านหนังสือชอบฟังนิทานเขาเล่ามา ตายแล้วไปไหนอะไรอย่างเงี้ยนะ ตายแล้วไปไหนก็ไปไหนก็ก็ไปนรกกันนะมีนรกกับสวรรค์สององค์นะจะไปไหนอะ มาอีกแล้วนี่โอ้เมื่อกี้ลงไปองค์แล้วเหลืออีกองค์เลยเนี่ย สมเด็จโตนะเขาเรียกว่าเขือตาซื้อหรือว่าขัวโตเนี่ยอันนี้อันนี้นะ เนี่ยดูให้ดี นะครับ แสดงว่าได้ของดีเลยนะได้แบบนี้ได้พุทธจารย์โตตัวจริง ไปบูชาไปคล้องเลยก็แล้วกันนะเนี่ยเนี่ย ดูข้างหลัง เนี่ย แต่องค์นั้นนะองค์ที่ว่าไปตรงสือตัวนั้นนะวันนั้นนะก็เขียนว่าชินบัญชร อ่าพี่วุฒิมะนาวเขารู้มาลูกลูกเขยอยู่สิงคโปร์ บอกชินบัญชรองค์นี้เขาเรียกว่า ขัวโต สมเด็จพุทธจารย์โตนะบอกกันนะ อ่าแป๊บเดียวเวลาจะหมดแล้ว เอาดูให้ดี สีแดงนะเอาดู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 ชื่นใจนะ หมายงดงามเหลือเกิน โอ้โหวันนี้ ลงพระแบบเสด็จเสดา สถานบูริมเลยนะเอา ชมไปเลยนะ นี่นี่ชุดนี้มีคนบูชาไปแล้วหลายองค์ เหลือไม่กี่องค์แล้วชุดนี้นะหมดแล้ว ใครบูชาก็บูชา นะ ถูกใจก็ศูนย์แปดหก ศูนย์หนึ่งแปดสามเจ็ดสองหกเอา ไม่มีการเลหลังพระมีแต่แพงขึ้นอย่างเดียว นะครับแต่ มีคนหลายคนไลน์มาบอกพี่องค์ละพันสองพันได้ไหมมันไม่ได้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  มีแต่ หลักกี่พันขึ้นเนี่ยต่อไปเนี่ยนะบอกก่อนนะ เนี่ยแต่ที่สวยเงี้ยนะอย่างน้อยก็สามพันนะสองพันสามพัน ให้ไปดูที่อื่นก่อนเราค่อยมาพิจารณาที่ประธานสงฆ์ ที่พรสงฆ์ ชวนชมพระอ่าบอกกันเลยนะ บอกไม่ได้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  ขายถูกมาหลายปีแล้ว ต่อไปนี้จะขายแพงแล้วให้บูชาแพงแล้ว เพราะอะไรอะพระหมดแล้ว เนี่ยพระหมดแล้วนะ เออ ใครที่มาใครก็แล้วแต่นะ อ่า พิจารณาเป็นองค์ๆไปนะครับ อ่าให้ดูกันเลยกงๆไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากันถ่ายทอดให้ท่านชม อ่า ถูกใจก็ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง แปด สาม เจ็ด สอง หกถ้าไม่ถูกใจก็ เลื่อนผ่านไปเท่านั้นก็จบนะ คิดอะไรมาก ของดีมีให้ชมกันแล้วเนี่ยวันนี้ลงรักปิดทองทุกองค์ แต่ละองค์ไม่มีซ้ำกันละน้อยองค์จะซ้ำกันนะบอกก่อนเลยนะมีรักบางรักหนา รักแดง รักเขียวก็มีเดี๋ยวเอาสิ นี่เอา แดงดำเขียวเลยเอานี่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 องค์ลุงพุทธลงสนามแล้วนะครับ ชมกันถึงถึงถึงพริกถึงขิงอ่ะอ้าวว่ากันตรงๆนะ เออ จะแบบไหนก็ว่ากันมา ไม่ชอบใจก็ไม่เป็นไรก็เลื่อนผ่านไป เป็นไงพระเดชพระคุณหลวงพ่อครูแหม นะไม่ ถุงสวยๆเยอะนะไปวันนั้นนะก็หยิบอัลบั้มไปเลยไม่ได้คัดไม่ได้แคทอะไร ผมไม่รู้นะพอเห็นตรงไหน อยู่ในที่เดียวกันเนี่ยก็จัดให้ไปนี่แหละนะ ยกไปเลย ยกทีมงานไปเลยนะ เอาได้ดูสตาโลอะสักองค์สิลงรักมีทองเนี่ยมีดีเหมือนกันนะอ้าวนี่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  หลักฐานยืนยันเป็นของแท้นะ นี่นี่นี่พิมพ์นี่องค์ลุงพุทธเลยนะ นี่นี่ดูนะ ปรับสตาโลหะนะ สำริดทองเงินหน้าแก้แหวนเงินทองเอาดิสองพันสี่ร้อยสี่เนี่ยเป็นหลักฐานเลยนะ เอานี่จะเป็นบล็อกไม้บล็อกอะไรที่แตกหมดเมื่อของมีโกนแตกต้องเป็นล็อกบล็อกหินอย่างเดียวแกะ ใส่มานี่สองสี่ศูนย์สี่นะเป็นพยานหลักฐานนะ พระทุกองค์นี่นะเดี๋ยวจะว่า ไม่ได้โม้ไม่ใช่สมรักคำสิงนะดูกันก่อน อีกสักองค์นะวันนี้ขอทุกท่านโชคดีมีความสุข ใครได้พระชุดนี้ไม่ต้องห่วงแหละนะ เจริญเจริญรุ่งเรือง คิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนาได้สำเร็จ ของพรสงฆ์เนี่ย ชุดนี้ไปบูชาก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ ไม่ต่ำกว่าคนจะไม่จนกว่าใครเห็นเราไม่รวยให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มั่งมีเงินทอง นะก้าวหน้า สุขล้ำสุขล้นโอ้ยองค์นี้ไม่มีทองไม่เอาไม่เอาต้ององค์มีทอง เดี๋ยวดูองค์มีทองใส่ให้ เขาเรียกว่าโรงรักมีทององค์ไม่มีทองไม่ลงไม่องค์นะครับ ธรรมชาตินะสวยงาม ไม่ต่ำกว่าคนไม่จนกว่าใครขอบคุณมากอาจารย์เช ขอบคุณ นะอย่าลืมดูแลพระอรหันต์ในบ้านพระคุณพ่อพระคุณแม่ อย่าลืมดูผู้มีพระคุณอย่าลืมดูนะคนที่ มีความช่วยเหลือกันกับเรานะมีมากก็แบ่งปันทรัพย์สินก็ไปไม่ได้หรอกตายไปแล้วนะเชื่อเหอะ แม้กระทั่งบาทเดียวมันยังงัดเลย ตอนที่แฟนผมตายนะผมทำบุญให้แฟนใส่ไปใน โลงแบงค์ห้าร้อยวางปั๊บสับหันไปทีเอาหายไปไหนรู้วะเนี่ยนะ ผีก็ไปใช้แล้วไม่เป็นไรนะครับขอบพระคุณท่านมาก ทุกชมที่ชมรายการนี้นะ มีก็แบ่งปัน ผมเลี้ยงหมาเยอะหลายร้อยตัวสุนัขจรจัดทั้งหมด เลี้ยงแมวก็หลายสิบประมาณเกือบสามสิบตัว นะแล้วยังทำบุญ วัดบางหลวงหัวป่าร้างวัดสาขาวัดระฆังสองกำลังสร้างอยู่ ใคร อยากจะไปทำบุญที่นั่นไงเขตรังสิตตรงข้ามวัดพอยนะ ไปทำบุญกันนะตรงนั้นนะเขากำลังสร้างใหญ่โตโหระฐานสมเด็จใหญ่ที่สุดในโลกนะ เอาอีกองค์สุดท้ายนะพิมพ์องค์ลุงพุทธ ถ้าองค์นี้ไม่มีทองไม่มีทองไม่ได้ต้องมีทองต้องเอาองค์มีทองนะ ท่านโชคดีมีความสุขคิดอะไรสมความมุ่งมั่นปรารถนานะไปทำบุญกัน นะครับมีความสุขมากๆนะครับค่าอาหารก็โอ้โหไก่แพงเหลือเกินตอนนี้ โลนึงเกือบ ยี่สิบห้าบาทแล้วยี่สิบสาม ยี่สิบสี่บาทเมื่อกี้มาซื้อมาสี่สิบโลหมดไปพันกว่าบาทเจ้าพระคุณเอ้ย นะแล้วก็อาหารด้วยสุนัขจรจัดหมาเล่หมาจรหมาอะไรไม่รู้หลายร้อยตัวเลี้ยงไปนะ ทำดีมีสุขใครถูกใจก็ทักทายมาช่วยเลี้ยงหมากันผมก็ได้ตังค์นี่แหละไปแบ่งไปสามส่วน ส่วนแรกก็เป็นค่าอาหารสุนัขจรจัดเนี่ยอันที่สองเลยเป้าหมายแรกที่เคยทำแบบนี้ นะหมาแมวสามพันสมมติได้มาหมื่นหนึ่งไปสร้างพระสักสามพันที่เหลือไว้กินก็แควทำบุญอย่างอื่นใส่บาตรอีกสามพันโชคดีมีความสุขนะครับร่ำรวยด้วยกันทุกคนนะครับ สวัสดีครับ